Mindset ของคนสำเร็จนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเอาง่ายๆเลยคนนี้คุณจะต้องรู้จักทุกคน โทมัส อันวา เอดิสัน โทมัส อันวา เอดิสันนะคะ คนที่นักประดิษฐ์หลอดไฟของเรานั่นเองนะคะ รู้ไหมว่าโทมัส อันวา เอดิสันเนี่ย เขาผลิตเขาสร้างหลอดไฟ มันก็ไม่สำเร็จไม่รู้ต่อกี่ครั้งกี่ครั้ง แต่นักข่าวถามเขาว่าคุณทำไม่สำเร็จหลายครั้งเนี่ยคุณท้อไหม คุณรู้ไหมเขาตอบว่ายังไง เขาตอบว่าผมแค่เปลี่ยนวิธีมามากกว่าร้อยกว่าวิธีเพื่อให้สำเร็จง่ายขึ้นเท่านั้นเอง นะคะ นี่คือ mindset ของคนที่มี growth mindset หรือความสำเร็จ คนที่เขามี mindset ของความสำเร็จเนี่ย เขาจะไม่มองสิ่งที่เขาผิดพลาดเนี่ยเป็นอุปสรรคหรือปัญหาเลยเนาะคุณจะต้องระวังความคิดของคุณ เพราะความคิดของคุณมันจะส่งไปที่ความรู้ มันจะทำให้คุณเกิดความรู้สึก ถ้าคุณคิดลบคุณจะรู้สึกถึงความท้อแท้นะคะ สิ้นหวัง หมดกำลังใจ สงสัย ไม่เชื่อ ลบทั้งหมดเลยคุณดู แล้วคุณคิดว่า action หลังจากนั้นมันจะเป็นยังไง แต่ในทางกลับกันนะคะ ถ้าคุณมี mindset แห่งความสำเร็จ คุณจะเริ่มรู้สึกดีกับตัวเองนะคะ กลับกลายเป็นความรู้สึก คุณจะเริ่มรู้สึกมั่นใจว่าคุณมีได้ คุณสำเร็จได้ หลังจากนั้นนะคะ การกระทำของคุณมันจะไปในทางเดียวกัน คุณก็จะหาทางทำของคุณเอง แล้วท้ายสุดคุณก็จะสำเร็จเอง